ทำงานที่รักหรือรักในสิ่งที่ทำคุณจะเลือกแบบไหนคะ เชื่อไหมคะว่ามีคนแค่ 20% บนโลกใบนี้เท่านั้นค่ะที่ได้ทำงานที่ตัวเองรักค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะหลายๆคนค่ะบางทีค่ะมุ่งมั่นอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องล้มเหลวเป็นเพราะว่าสิ่งที่ตัวเองรักนั้นค่ะมันไม่ได้ทำให้เกิดรายได้แล้วพอทำไปแล้วไม่มีรายได้ค่ะสุดท้ายก็ต้องเลิกล้มไปค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารักตลอดไปเนอะเพียงแต่ว่าการที่เราค่ะจะได้ไปทำในสิ่งที่เรารักให้สำเร็จได้เนอะมันจำเป็นที่จะต้องมีขั้นมีตอนแล้วก็มีแผนการค่ะสิ่งแรกเลยนะคะคุณก็จำเป็นที่จะต้องมีจิตใจแล้วก็ร่างกายที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงมากพอค่ะที่จะยืนหยัดที่จะทำเพื่อสิ่งที่ตัวเองรักเนอะสิ่งต่อไปก็คือเราจะต้องได้รายได้จากสิ่งนั้นด้วยค่ะ แต่การที่จะทำให้เราได้รายได้จากสิ่งที่เรารักเนอะมันจำเป็นที่จะต้องมีแผนการค่ะหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเราจะมีวิธีการยังไงนะคะที่เราจะสามารถสร้างสิ่งที่เรารักค่ะให้มันกลายเป็นรายได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะมันก็ง่ายมากๆค่ะในการที่เราจะเปลี่ยนสิ่งที่รักให้กลายเป็นรายได้เพราะว่าเรามีเครื่องมือที่โคตรทรงพลังมากๆในตอนนี้นั่นก็คือออนไลน์นั่นเองค่ะ ออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นที่ที่คุณนะคะจะสามารถทำในสิ่งที่คุณรักได้ค่ะโดยที่สามารถสร้างรายได้ให้กับมันด้วยเนอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในการที่เราเนอะจะได้ทำในสิ่งที่เรารักค่ะมันไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันจะต้องเป็นสิ่งที่เรารักเท่านั้นถ้าสิ่งที่ฉันไม่รักฉันจะไม่ทำค่ะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะการที่เราจะไปถึงเป้าหมายหรือไปถึงจุดที่เราทำในสิ่งที่เรามี passion สุดๆอ่ะบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบก่อนค่ะซึ่งบางครั้งนะคะสิ่งที่เรารักหรือสิ่งที่เราชอบค่ะมันอาจจะเกิดขึ้นมาระหว่างทางที่เราเดินไปสู่เป้าหมายเนี่ยแหละบางทีนะคะเราก็ไม่รู้ตัวเองหรอกค่ะว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่เคยทำมันนั่นเองค่ะ บางทีเราก็ปักธงไปแล้วว่าฉันไม่ชอบทำสิ่งนั้นฉันไม่ชอบทำสิ่งนี้ทั้งๆที่ตัวคุณเองค่ะก็ยังไม่ได้เคยทำมันเลยค่ะเหมือนอย่างที่จอยเนี่ยจอยเคยบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ชอบการสอนฉันไม่ชอบการพูดค่ะไม่ชอบพูดกับคนเยอะๆแต่วันนี้ค่ะพอเรารู้ว่าเรามีเป้าหมายและเราลงมือทำในสิ่งที่เราเคยคิดว่าเราไม่ชอบมาก่อนค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราได้ทำบางสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ชอบไปแล้วกลายเป็นว่ามันกลับกลายเป็นสิ่งที่เราชอบซะงั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ บางครั้งการที่เราแบบคิดไปเองว่าฉันจะไม่ทำสิ่งนั้นเพราะฉันไม่ชอบ ฉันจะทำสิ่งนี้เพราะฉันชอบ มันก็ไม่ได้สามารถที่จะทำให้เรานะคะ ไปสู่เป้าหมายหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ค่ะ การที่เราจะรู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรค่ะ บางครั้งมันต้องเกิดจากการที่เราได้ทดลองทำมันก่อน การที่เราได้ทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วเราจะได้รู้เองว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะเราจะชอบหรือไม่ชอบมัน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จะอยากจะบอกว่าเราเลิกปักธงค่ะ ว่าฉันจะทำเฉพาะสิ่งที่ฉันรักเท่านั้น แต่สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ เราควรที่จะทำทุกอย่างค่ะ ที่ได้นำเราค่ะ ไปสู่สิ่งที่เราต้องการสูงสุดนั่นเองค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจจอยเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ สาระดีๆ และก็ข้อคิดดีๆ ที่จอยนำมาฝากแบบนี้นะคะ เพราะว่าจอยค่ะอยากที่จะช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนค่ะ ได้เข้ามาโตมาสร้างรายได้กันในออนไลน์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับ Joy Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ